ที่ประชุมพรรคเพื่อไทย มีการประกาศระดมสสทั้งหมด ไปให้กำลังใจนางสาวแพทองธารในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัย โดยบอกว่าให้นั่งรถไปด้วยกันไปที่ทำเนียบรัฐบาล ส่วนรัฐมนตรีก็อยู่ที่ทำเนียบรัฐบาล แสดงว่าวันที่ ยี่สิบเก้า พรรคเพื่อไทยคงจะกังวล หรือคงจะรู้ว่าผลจะออกมาเช่นไร จึงจำเป็นต้องไปให้กำลังใจกัน ก็เหมือนกับคนป่วยหนัก ก่อนสิ้นใจก็ระดมญาติพี่น้องไปเฝ้าดูใจหรือไปให้กำลังใจ ส่วนกรณีที่โฆษกพรรคบอกว่ามั่นใจว่านางสาวแพทองธารจะไปต่อ แต่ถ้าเป็นไปไม่ได้ก็จะผลักดันนายชัยเกษมเป็นนายกต่อไป ซึ่งก่อนหน้านี้แกนนำพรรคเพื่อไทยออกมายืนยัน ว่าพรรคไม่ได้เตรียมการอะไร และก็มั่นใจว่านางสาวแพทองธารผ่านไปได้ แต่วันนี้บอกว่าเตรียมไว้แล้ว แสดงว่าวิตกกังวล เรื่องผลคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ จึงเกิดปรากฏการณ์ขึ้นมาชัดๆก็คือ ระดมสสไปให้กำลังใจ กับสองถ้านางสาวแพทองธารตกเก้าอี้นายก จะดันคุณชัยเกษมขึ้นเป็นนายกต่อ ปัญหาอยู่ที่ว่าพรรคร่วมรัฐบาลจะยกมือให้หรือไม่ รอดูหลังวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ครับ